ฉันเคยเกือบพลาดสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต หากในวันที่ฉันล้มอยู่ ไม่มีหนึ่งใจของเธอ ฝันคงจบหลายสิ่งที่ดีคงหมดทางได้เจอ หนึ่งกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ ไม่ลืมได้เลย ขอบคุณที่รักกัน
บีบหลังมือ แนบกระซิบเบาๆไม่ได้นอนจนเช้าฉันคิดว่าเธอควรผ่อนคลาย หยุดฟังก่อนอาจจะเดาไม่ได้มันเป็นเซอร์ไพรส์ที่ฉันตั้งใจให้เธอ อยากทางใต้ท้องทะเลไกลอยู่ใกล้ๆเกาะ นั่นไง ปะการังสีสันสดใสจนลืมเรื่องราวต่างๆและทำให้รักทะเลเวลามีเธอด้วยสวยสักเกินกว่า บรรยายได้แล้วเธอคนดีจะรู้ว่ายังมี สิ่งที่มากกว่าคำว่าต้องการปะปะดาดา ปะปะปะดาดาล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 า ฉันจะพาเธอไป ช่วยดูให้ดำดิ่งลึกๆลงไปลาลาลา ฉันจะพาเธอไป ช่วยดูให้ดำดิ่งลึกๆลงไป นาฬิกาของเธอ รุ่นกันน้ำหรือเปล่า ก่อนจะเก็บกระเป๋าช่วยเขียนอีเมลบอกเจ้านายบอกว่าขอลา แต่จะนานเท่าไร คงต้องเว้นเอาไว้เพราะทริปนี้
ขอแสดงความยินดีกับพวกพี่ๆด้วยนะครับ หลังจากนี้ก็เข้าสู่โลกแห่งการทำงานก็ขอให้เต็มที่นะครับ สู้ๆครับ
ขอแสดงความยินดีกับรุ่นพี่ที่สำเร็จการศึกษาด้วยนะคะ และในภายภาคหน้าขอให้พี่ๆทุกคนประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและการใช้ชีวิตค่ะ
อ่ายินดีกับพี่ๆทุกคนที่จบในปีนี้ด้วย
ไม่เคยคิดเลยว่าจะเจอกับวันที่ดีที่เราอยู่ตรงนี้ แค่เพียงแรกเจอรู้สึกทันที เหมือนว่ามีอะไร เมื่อเราได้คุยก็พอรู้และดูว่ามันก็คงมีความหมาย ระหว่างสองเราคงมีอะไร เชื่อมข้างในให้ถึงกัน ยังง่ายได้ ตั้งมากมาย ว่าคิดกันอย่างไร อาจมีหลายทีที่สับสนกี่คน
พวกเรานะครับผมน้องๆปีหนึ่งก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆ สาขาสุขศึกษาทุกคนด้วยนะครับ
ขอให้พี่ประสบความสำเร็จในด้านต่าง
มีงานทำที่ดีเป็นที่รักของทุกคน
มีสุขภาพที่ดีทั้งทางร่างกายแล้วก็จิตใจนะคะ
ขอให้พี่ได้ประกอบอาชีพที่ชอบแล้วก็มีงานที่มั่นคงนะครับ
มีรายได้ที่ดีๆ ปังๆ รวยๆ ค่ะ
ก็ขอให้พวกพี่สมปรารถนาทุกอย่างทุกประการเลยนะครับ
หน้าที่การงานแล้วก็ความรักด้วยนะคะ
และสุดท้ายพวกเราทุกคนอยากจะบอกว่า
Congratulations นะคะ
Congratulations นะครับ
Congratulations ค่ะ
Congratulations ครับ
Congratulations นะคะ
Congratulations นะครับ
Congratulations นะคะ
Congratulations ครับ
Congratulations ค่ะ เย้
เหมือนว่ามีอะไร เก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเรา
นี่ เรากำลังจะจบแล้วเหรอเนี่ย
นั่นสิ เวลามันก็ผ่านไปเร็วเหมือนกันนะเนี่ย
เวลามันก็ผ่านไปเร็วแบบนี้แหละ เรื่องปกติ นี่ พวกแกจำได้หรือเปล่า ว่าพวกเราอ่ะผ่านอะไรกันมาบ้าง ทำไมจะจำไม่ได้ล่ะ งั้นเรามาย้อนดูวันวานเก่าๆของเรากันหน่อยไหม เอาสิ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วอ่ะ เราก็ไปดูกันเลย
ดีเจราวีจอก
ดีเจราวีจอก
ทำไมเยอะจังเลย โอ้เยอะ เยอะจังเอามีสองไฟล์เหรอ โอ้ทำไมเยอะจังอ่ะ อันนี้อีกใช่ไหม
ไม่เป็นไรครับนั่งก่อนร้อนมาก โอเคครับ โอเค เป็นไงบ้างห้องวันนั้นไปแล้ว แล้วที่ส่งใครไปกับพี่เนี่ย เดี๋ยวเอาเอาเรื่องให้พี่หน่อย นี่นี่เอาไม่ให้พี่หน่อย ทำไมพี่แต่งตัวนี้นะเรียบร้อยมามอไซค์อ่ะ ขี่เวสป้ามา พี่ต้องใช้เรื่องแบบนี้แหละ เป็นไงลูกเป็นมีมีอะไรฮะเอกอะไรฮะ แล้วหนูว่าลูก